โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบอบบี้เกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Survivalcraft นะครับ นะ ซึ่งเราจะไม่พูดร่ำทำเพลงที่อะไรกันเลยนะครับ เราเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ อ่ะ New World ครับผมจะเล่นแบบปกติโอ้ไอ้ที่นี่ ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้มันครีเอทีฟนี่แบบนี้นะครับต้องชื่อว่า เอออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนว่า Let's play ถุยเออเขียนว่า Let's play เอาเร็วๆดิวะเออ เอาเขียนว่า let's let's let let's let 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 let's กูติดอ่างแล้วไง let's play P L A Y ใช่หรือเปล่าวะเออนะครับแล้วก็เออเฮียอะไรวะแล้วก็เออ เออ B B G ครับแล้วก็เสร็จสิ้นแม่งเลยโอเค นะแล้วก็ได้มาแล้วเอา เอา เอ้ย เอ้ย คุณตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ไม่ได้เอาชื่อของมันเหรอ ก็ได้ก็ได้ กดเพย์ นะเราจะไปเล่นกันเลย ไม่รอช้าต้องรีบเล่น เวลาผมก็จะหมด นะครับ คลิปของผมจะออกทุกวันเสาร์นะครับ เฉพาะคลิป Survivalcraft นะครับ อ๋อเมื่อไหร่จะเสร็จไม่เชยเร็วๆ อ่าฮะแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์โคตรโหดเลย นะ เล่นแบบเออยังไงดีวะ อุ้ยโหลดเร็วๆดีครับ ยุงยุงยุงมาทุก นะครับ เวลาว่างผมก็มีแค่นิดหน่อยก็ต้องรีบมาอัดคลิป รีบลง เพื่อนผม แนะนำบอกว่า บอกว่าลงคลิปบ่อยๆนะครับเพิ่มยอด subscribe นะครับอ้าวเป็นเหี้ยอะไรวะ หน้าจอมืดอ้าวไม่ใช่มืด นะครับ การเอาตัวรอด คืนแรกใน โลก Survival ครับอืม มึงทิ้งกูทำไมวะกูทำผิดอะไรผมทำผิดอะไร ทิ้งผมทำไม โอ้โหแหลก รู้สึกว่าไม่แบบการตั้งค่า เออผมลองเล่นมาแล้วทำไมมันก็ได้แต่แบบนี้วะ โอ้เปิดมาแบบอืม แหลก ตั้งค่า นี่ อืมร้อยยี่สิบแปดบล็อกยังไงวะกูแหลกดิ เอ้ย เอ้ย ลดลดเป็นแค่เออ หกสิบสี่บล็อกก็พอเนาะมันก็ไกลอยู่แล้ว เออแล้วก็เออ อันนี้หมดเลยฟู เอาเนี่ยแหละอ่ะ เราไม่ ปรับอะไรของเขามั่ว อันนี้คืออะไรวะไม่เข้าใจ อันนี้คือ อ่ะเรื่องมัวตั้งค่าให้วุ่นวาย โอเคนี้ทำไมโอเคมีต้นไม้อยู่หนึ่งต้น มันมันช่างแสนเลวเหลือเกิน โอ้ แป๊บหนึ่งผมเพิ่งเปิดเครื่อง ผมเพิ่งเปิดเครื่องมันเลยแหลก ตัดต้นไม้กัน ผมรู้สึกว่า มันตัดต้นไม้ช้ามากเลยนะ โอ้โหสิบปีเสร็จ อืม ไม่ครับนี่ยังไวกว่า โอ้ยแหลกชิบหาย ไอ้เดี๋ยวผมเห็นมันเหมือนเกาะลอยฟ้าเลยคุณเห็นไหม บนซ้ายบนซ้ายข้างบนนะ ไอ้มันเหมือนเกาะลอยฟ้าเลยนะ ไอ้ซีดนี้น่าจะดีไอ้เดี๋ยว นั่นแหละคุณเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสำรวจตัดต้นไม้ก่อน ขอมีถ้ำขอมีถ้ำจะได้อยู่ในถ้ำ มันมันก็ดีนะ ที่แบบว่า แบบมันมีถ้ำแต่มันไม่มีพวกซอมบี้ แม่งไม่เหมือนไมค์ครับไมค์ครับโอ้ skeleton ซอมบี้ creeper โอ้ มาหมด ยกแก๊งขบวนปล้นไม่ใช่ละ ยกแก๊งมากระทืบสตีฟเนี่ยละโอ้ เร็ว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  เราคงต้องอยู่ในโพรงดิน ใต้ดิน อืม อยู่ใต้ดินเหมือนมดเลยเนาะ เอาซะเหมือนมดเลย เร็วๆสิวะรีบตัดรู้ one two three four เกมนี้มันทำสมจริงเกินตัดต้นไม้ มันไม่ได้สมจริงมากหรอกโอ้ ชีวิตจริงต่อยมือแตกมือแตกอย่างเดียวต่อย มันมันก็ เกมนี้มันก็แบบอืม นะ มันก็โหดร้ายมาก เดี๋ยวผมจะตัดไอ้พวกนี้ไปเอาไว้เป็น ทำ sapling เอาไว้ปลูกใกล้ๆบ้านขี้เกียจไปหาต้นตัดเอาไว้ เร็วๆดิ โอ้โหโอ้โห ถ้าแหลกไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเสียงแหบไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับไม่มีไมค์นะครับนะ อ้อยเฉย อ่าถ้าใครแบบที่สังเกตนะครับก็ไอ้ตรงปุ่มเดินนี่มันจะเป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับเดี๋ยวผมก็ มันตั้งค่าเอานะครับอืม ให้มันแบบเหมือนไมค์ครับโอ้โห แหลกแปลว่าแบบมันต้องปรับอีก ปรับอีก ปรับให้มันแบบเออ เออโห รู้สึกว่ามันแบบ ยังไงวะ เออช่างมัน ไม่เป็นไรวะ ไป ใครที่อยากได้เกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ อันนี้มันเป็นของแบบซื้อเอาเลยนะ แต่ว่าโกงเอาไปโหลดไปโหลดเอาใน Google เกรียนปะล่ะ เฮ้ยใคร เราได้อาหารแล้ว ดีใจโคตรๆ เกมนี้มันเป็นแบบโหสัตว์ต่างๆมีม้าด้วยผมใฝ่ฝันมาตั้งโนยนาน เอ้ยโรยละเออเออเออไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย นะครับว่าผมจะขี่ม้า ไม่รู้ว่าจะได้ขี่หรือเปล่า เออผมรู้สึกว่าเกมนี้มันน่าจะขี่พวก เออควายได้ด้วยมั้งไม่รู้ดิ แต่เห็นเขาเล่นกันเป็นขี่ได้ ผมไม่รู้วิธีจับม้าเลย แต่ใน Minecraft เนาะมันจับมันก็ต้องเอออะไรล่ะ ยุ่งยากหน่อย โอ้ผมไม่อยากอุ๊ยหมาป่า หมาปูหมูป่าไอ้เหี้ย มันไม่ใช่ว่ะแพะ โอ้ตาถั่ว โทษนะ ขอโทษนะไอ้แพะ จะฆ่า ถ้าฉันจะฆ่าแก แกคงตายไปแล้ว เนาะกูยังไม่มีดาบ เออลืมไปว่าเกมนี้มันไม่มีดาบ มันมีแต่อีโต้ไม่ใช่ละ มันคืออะไรวะ เออมันคล้ายๆดาบ แต่มันไม่ใช่ทรงดาบเลยมันมันเป็นมีดมันเหมือนมีด เออมันใช่สปาร์ตามาไม่รู้นะ โอ้โหผมเล่นได้ไงว่าโคตรแหลกเลย เออผมก็สร้างบ้านแถวนี้ว่ะ ไม่เอา เดี๋ยว ตรงไหนดีวะ โอ้โห ถ้าเผื่อภาพมันมีลายน้ำอ่ะเดี๋ยวโอ้ เอ้ยไม่อยากไม่อยากอยู่ ที่หนาว เออเออเนาะแถวนี้น่าอยู่ โอ้โหมีสัตว์ มีสัตว์ด้วยมีสัตว์ด้วย โอ้ โหนี่ตกมาทางนี้มึงเวอร์ มึงเวอร์ขนาดนี้ โอเคผมอยู่แถวนี้แหละ โอ้ วิธีการครับของก็ ง่ายๆเลื่อนเลื่อนไปวางปุ๊บเอาออกมา แค่นี้ แล้วเราก็กดค้างไว้ที่ ไอเทมที่เราเนี่ยให้มันเป็นกรอบสีแดงแล้วเราก็มากดวางได้มันก็เป็นนี้ เราก็จะ craft craft table ได้มาแล้ว craft table ทำการวางวางตรงจุดไหน อ้าวอุ้ยคุณไม่ได้กดวางไอ้สัสเลย แล้วก็ทำการ ครับ ของกันเลย ใครมาดันกูวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอดี คอยดูคอยดูมันจะเจอดี นี่ครับมันเป็นอย่างเงี้ย แต่ผมจะไม่คราฟนะ เอาของไว้นี่ก่อน นั่นกูเจอมึงแล้ว เออเกมนี้มันก็แบบมันสามารถเราสามารถ เก็บของไว้ใน Craftable ได้นะมันก็ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดอกเอา วัดเดอะ เอาไอ้เหี้ยเอา มึงกวนตีนกูนี่เนี่ย <laughs> ขอไปกันด้วยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น เออจะจะ หืม ถือว่าแหลกกันเลยทีเดียว ผมรู้ละตอนผมอัดนี่มันแหลกนะ ถ้าขอไปกันด้วยนะครับที่มันแหลกโอ้ โคตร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 แหลก ตีตรงนั้น เออแต่ตอนขุดมันก็เสือกไม่แหลก แปลกแต่ตอนบล็อกแตกมันจะแหลกโป๊ะค้าง ขุดตรงเนี้ยแหละเนาะ เออผมว่าสร้างบ้านในถ้ำดีกว่าเออแค่เราขุดเข้าไปแล้วสร้างเป็นห้องใหญ่ๆเออน่าสนใจเว้ย เกมนี้ท้าทาย เราไม่ต้องไปเปลืองไม้แบบโอ้โหสร้างบ้าน การเอาชีวิตรอดในถ้ำในคืนโอ้โห เป็นชื่อที่ฟ้าวฟ้าวแม่สวย อืม รู้สึกว่าตีช้าเกินไปนะ จะมีเสียงอะไรรบกวนเมื่อกี้ก็ต้องขอไปด้วยนะครับเพราะว่าน้องผมมาแล้วนะครับ ไอ ไอคิวจอมโกตีนเนี่ยโอ้โหออกไป น้องผมชื่ออีคิวซังนะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์กำลังบวชอยู่ถุยไม่ใช่นะ อายุแค่สองขวบเองแม่งบวชได้ไงวะ เดี๋ยวเราก็ครับเอออะไรก่อน อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เออได้แล้ว นั่นไง คุณได้ยินเสียงไหมอัปปุคิวร้องเพลงดิอ๋ออ๋อดีเจ็บ โอ้ยลง เออ โอ้ขึ้นมาทำไมวะ กำลังแคสเกมอยู่ เฮ้ย ไม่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 พระจันทร์ขึ้นเลยสัตว์เอ้ย ลูก ขุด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  เออผมรู้สึกว่าเขานอนบนสแลบกันเนาะ เนาะใช่หรือเปล่านะ ไข่นี่สามารถเราเราสามารถกินได้นะ เนี่ยไอ้กดนอนเนี่ยมันต้องบอกเราก็แค่เลื่อนไข่มา เออเราถอดชุดออกได้ เนี่ยโคตรเฟี้ยวฟ้าวกระดิ่งแมวซาว เนี่ยแล้วก็ เลื่อนไข่ให้เขากินนะครับหลอดอาหารเขาจะเพิ่ม เฮ้ยเดี๋ยวผมไป ก่อนแล้วกัน ปี ครับฟิเทเบิล โหแหลก กล้าแคสได้ไงวะเออกูกล้าแคสได้ไงไอ้สัตว์ นะครับ ผมว่าคนที่จะดูคลิปผมนี่คนแรกก็คือ เพื่อนผมเอ้ยเดี๋ยว อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เฮีย หินลอยได้ไอ้สัตว์ หินลอยได้ ทำการ วาง craft table ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปเฮ้ยเราหนาวอ่ะ เฮ้ยเราอยู่ในเขตหนาว เฮ้ย เฮ้ยทำไมผมต้องอยู่เขตหนาววะไม่ไม่ เฮ้ย ไม่หนาว เฮ้ย เฮ้ยถ้ามันหนาวนี่ผมซวย เฮ้ยอย่าหนาวดิ เฮ้ยกูตายนะเฮ้ย กูออกมาจากบ้านตั้งแดนไกล โอ้โห มาตายด้วยความหนาว อืมชีวิตนี้โคตรโบราณ อ่ะ เออ มันเป็นเรื่องที่แสนโหดร้ายเหลือเกิน เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ตรงนี้เป็นที่นอนแล้วกัน โอ้โห ชีวิตกู มันหนาว อ๋อดูดิ อืม ตอนนี้มันต้องแบบ body มันต้องการอาบน้ำเหรอ body ร่างกายไม่ค่อยสะอาด เลือดก็เหลือนิดเดียว คุณก็ไม่ต้องการอาบน้ำอ่ะ ที่มันเริ่มหนาวแล้ว เอ้ยผมไม่มี เฮ้ยขอขอขอทางหน่อยดีเร็วๆกูต้องการ เร็วขอขอโคขอโคขอชาโค ชาคือเอาไว้แปรงฟันถุยละ ยาสีฟัน ชาคือ เร็วๆนี้กูหนาว คลิปนี้มีคำหยาบก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับมันติดเป็นนิสัยนะครับอาจจะแบบมันก็ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรนะครับ นะ แต่พูดกับเพื่อนนี่โอ้ไอสัตว์ไอเหี้ยโคไอเหี้ยเป็ดนะครับ หนักหนัก หนัก นี่เอ้ยไม่ใช่ เราต้องวางเป็นอะไรนะเป็นสแลบเนาะ เออผมไม่ได้ปิดประตูบ้านปะวะ เดี๋ยว โอ้ตีไม้กว่าจะแตก เออ อู้ อู้ไม่ได้หนาว เฮ้ย หันแม่ง เออปิดอยู่ ผมคิดว่าจะทำเป็นแบบห้องใหญ่ๆแต่ไม่เป็นห้องเล็กๆ แล้วก็ทำการวาง วางเป็นแผ่นนี้เออได้สี่สี่อันพอดีเลย ผมคำนวณคิดไปแล้ว นี่ นี่ เออผมลองเล่นแบบ demo มาแล้วนะครับมันก็คือแบบ demo นี่จะเล่นแบบไม่เสียเงิน แต่ว่ามันจะเล่นได้แค่คืนเดียว มันมืดจังวะ ยืนส่อง เออ สิบปีผ่านไปก็ยังนะครับ ก็ยังไม่เช้าเอ้ยยังไม่มืด ไม่อยากให้มันมืดเร็วๆจังจะได้นอนเฮ้ยผมเริ่มหายหนาวแล้ว นี่ครับเราต้องอยู่แบบอบอุ่นเข้าไว้ เดี๋ยวผมลองแบบกดนอน เอ้ยไม่ใช่เอ้ยมันเริ่มแบบมันต้องการน้ำอ่ะ มันเริ่มเออมันเริ่มลดเออใช่ เออนอนละแอร์ เอ อีมันไม่ใช่โกนแล้วไอ้เขาเรียกว่าคายเสลดแล้ว โอ้นะ โอ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเป็น เอ้ยไม่ใช่แล้ว ยังไม่จบหรอก คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บับบับ อ้าวเหี้ยเลื่อนไม่ลงสักที